ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องปองไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY วันนี้พาพี่น้องมาเลาะโคกหาอยู่หากินแต่เช้าครับ นำพาพี่น้องขึ้นโคกขึ้นภูหาอยู่หากิน หาเก็บเห็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดละโงกหรือว่าเห็ดต่างๆมีเห็ดอันใดเอาเบิดครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปไปชมกันครับว่ามื้อนี้จะมาน้อยหลายปานใดครับ เริ่มต้นที่จุดตรงนี้นะครับ แล้วก่อนอันนี้ก็พ่อเห็ดละโงกขาว ดอก กำลังเริ่มบานน้อยๆดอกหนึงครับแล้วก็ เห็ดละโงกเหลืองก็ พอดอกหนึงห้อยกินเกลือกินนะครับ มามาเริ่มทายช่วงนี้นะครับเนี่ย สองดอกครับ ละโงกเหลืองนะครับ ดอกกำลังงามนะครับผม นี่ ก่อนหน้านี้ก็ได้เห็ดละโงกขาวกับเห็ดละโงก เหลืองนะครับที่เหลือแต่ขากับส่วนดอก นี่ครับผมเอา ลุ้นกันไปเรื่อยครับว่ามื้อนี้จะมาหน่อยหลายปานใดครับ ละโงกเหลืองดอกบานนะครับ มีจิ้มเอาขาน้ำ บานยังใส่ได้อยู่ครับ ล่างได้อยู่ ส่วนที่เป็นหมวก หรือว่าตีนออกนะครับ เอาแต่ขากับดอกครับผม นี่ไข่เห็ดละโงกนะครับเนี่ย เหลืองหรือขาวนะครับ เป็นไข่ละโงกขาวนะครับ แต่ว่าไข่หน่อย ละโงกขาวนะครับ ไข่เนาะ ตุ่มๆอยู่นะครับ งามๆเลยครับ ละโงกขาวนะครับดอกตุ่ม ดอกกำลังงามครับ ดอกแรกครับผม อันนี้โอ้เน่าดอกหนึ่งแล้ว ได้แค่ดอกบานอีกดอกหนึ่งครับเนี่ย ดอกนี้เน่าก็จะเป็นเสื้อนะครับกิ้งกือกินต่อไป นี่ครับพอได้เติมกันไปเรื่อยครับ ดอกบานนะครับ ละโงกขาว งามดีครับ เติมกันครับผม มีไข่อยู่ครับ ละโงกขาวครับเนี่ย หลายคนว่าไข่เห็ดละงากบ่ ละโงกขาวครับ นี่ลักษณะของไข่ครับ คันบ่มั่นใจกับผ้าเบื้องข้างในครับคันมัน บ่ตันก็แสดงว่ากินได้ครับ ละโงกเหลืองครับอีกดอกนึงน้อยๆ ดอก แข็งดีอยู่ครับ ล้างได้แกงแซ่บๆครับ ดอกบานนะครับ ก็ได้เติมกัน ใช้ได้อยู่ครับอีกดอกหนึง อันนี้ใบกิ้งกือกินนะครับเนี่ยส่วนขา เป็นเสื้อเห็ดพร้อม ครับ พอแต่ดอกบานครับ ดอกตูมนะครับเนี่ย กำลังจะโผล่ขึ้นจากดิน เราสังเกตพอเห็นนะครับ ระโงกเหลืองครับ ดอกงามๆนะครับผม เจออีกดอกนึงครับยุ่งข้างกัน พอดีเอาดอกแรกเสร็จแล้วก็เลยเคลียร์เบิ่งอีกนะครับ นึกว่าจะบ่มีอีกนะครับเคลียร์เบิ่งอ้าวเจออีกครับ นี่ อีกหนึ่งดอกครับถือว่าเป็นดอกที่งามครับ จุดเก้าอีกแล้วครับนี่ดอกที่สามละ โอ้ยนะครับ พอดีเห็นดอกใดก็คือเคลียร์บ่ดอกนั้นนะบ่ได้เคลียร์เพิ่ม ในดอกแรกโดยที่บ่เคลียร์นะเพราะว่าเห็น ผมก็เลย มาเบิดแล้วอันนี้ก็ลองเคลียร์ใหม่นะปรากฏว่ามีดอกที่สอง ดอกสอง ยังพอดอกที่สามอยู่ครับเนี่ย อ่ะพอได้เตรียมกันครับ เจอเห็ดละโงกมูนี่ครับ ตุ่มๆก็มีครับ แต่ว่าให้กินเกลือกินจักหน่อยหนึ่งครับ ยกหินออกก่อนครับ เพื่อ แคะไง ดอกที่สองครับ ดอกที่สาม ให้กินครับ แต่ก็ยังใส่ได้อยู่ครับผม ดอกหนึ่งมีกินเกลือเฝ้าเลยดอกนี้ คือเฝ้านะครับ เดี๋ยวค่อยเอาออกครับ ครับดอกนี้ครับ ให้กินคือกินด้วยกัน อันนี้ดอกบาน เหลือครึ่งดอกนะครับ อันนี้ก็ ดอกบานนะครับเนี่ย ล้างได้บ่เนี่ยโอ้ล้างได้อยู่ครับเนี่ย ดอกแข็งดีอยู่ ก็ดอกบานครับ บานล่างได้อยู่ครับเนี่ย ด้านล่างอีกนะครับ ดอกนี้มัน เกิด ในหลืบหินนะครับเบิ้ง โอ้ยนะครับ หินทับ มันเกิดโพ มันเกิดเขาเอิ้นนะก่อนว่ามันเป็นก้อนหินแล้วมัน ดันขึ้นมานะเบิ้ง พยายามที่จะเกิดนะดอกยังล่างได้อยู่ครับผม จุดนี้ครับ ซึ่งดอกตูมดอกบาน หนึ่งมูครับ ละโงกขาวนะครับ สองดอก ห้อยกินคือกินนะครับ นี่ก็พ่อไปล้างแกงอะไรอยู่ครับ อีกดอกหนึ่งครับดอกนี้ส่งดอกไง งัดขี้หินก่อน ต้องใส่มีดจิ้มนะ งัดเงินขึ้น ดอกก็รุดออกมานะครับ ครับผม ดอกใหญ่ดีอยู่ครับ จุดหนึ่งครับ หนึ่งละดอกสองดอกนะครับ เกิดทั้งห้าง เก็บสะสมไปเรื่อยนะครับเพราะได้แกง นี่ก็ได้ถือว่าได้แกงแล้วครับ ลุ้นกันไปเรื่อยครับผม สองดอกนะครับ ละโงกขาว ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ โอ้ย หัก นะครับเอาขี้ดินออกนะครับ จะได้ใส่ตานี่ครับ สองดอกงามๆครับผม อีกสองดอกนะครับ ละโงกเหลือง กำลังจะย่างกำลังจะย่างขามร่องนะ งวกขึ้นมาอ๋อ ละโงกเหลืองตัวนี้ครับเนี่ย ดอกกำลังงามครับ เติมกันอีกสองดอกครับผม จุดนี้ครับ กำลังตุ่มๆอยู่แล้ว อีกสองครับ อันในเหลือแต่ขาแล้วเนี่ย กินคือกินครับ สามดอก ถือว่าดอกงามดีครับเนี่ย เติมกันครับเดี๋ยวตัดขา ใส่ตาคือเก่าครับเจออีกจุดนี้ครับ ดอกกำลังงามเลย สองดอกดอกใหญ่ก็ดอกน้อยแล้วนะ ใส่ตาพี่น้องเมืองก่อนครับเดี๋ยวจะตัดขูดขี้ดินออกที่หลังครับ เป็นละโงกขาวนะครับผม เมื่อกี้มีกินคือตัวพวกนี้กินยุ่งนี่นะกินส่วนที่เป็น ขามันนะนี่ สองดอกใหญ่ๆนะครับ เห็ดละโงกขาวนะครับหลายคนว่า มันเห็ดละงากบนอันนี้คือ ละโงกขาวครับ อีกดอกหนึ่งครับ โดนๆพ่อเท่นึง หลายคนมาโอ้คือพ่อรู้แต่นั้น ย่างจนขาลากนะครับ ย่างจนเมื่อย พอทีละดอกสองดอกนะครับ ก็จะเติมกันไปเรื่อยๆครับ เห็ดเพิงนะครับ ปกติมันเกิดเป็นหมู่แล้วแต่เห็นดอกเดียว เติมกันครับ ดอกน้อยๆนะครับผมเนี่ย ละโงกเหลืองนะครับ เกือบบ่เห็น สืบกันไปเรื่อยครับ ละโงกเหลืองดอกบานนะครับ ใส่ได้อยู่ ยังเจอแล้ว เห็ดส่วนที่เป็น ขาออก บ่แม่นขานะ ส่วนที่เป็นหมวกผมเบิ่นหมวก ที่อยู่ขาออก เจอจุดนี้ครับ โอ้ดอกกำลังงาม มาถึงยังคือกินขานะครับเนี่ย ดอกแรกครับ ดอกสอง ดอกสามนะครับ ดอกสี่ หางใหม่ขวางนะ เอายากจังหน่อยโอ้ได้แต่ส่วนดอก ขาขาดนี่อันนี้ เหลือแต่เงา เหลือแต่อัน ส่วนที่ว่า เป็นขาหมองตีนมันนะครับผม นี่ครับสีดอกงามๆครับ เห็ดละโงกขาวนะครับ สองดอกตุ่มๆออกบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่าก็ ถือว่าเป็นดอกที่งามดีครับ ปลาเพกมันหกนะคนยางผ่านอาจจะบ่เห็น บ่สังเกตดีๆนะ นี่ครับผม เห็ดละโงกขาวครับใส่ตาครับผม อีกดอกหนึ่งครับ กำลังเริ่มบาน งามเลยครับ โงกเหลืองครับผม เจอเห็ดปวกนะครับ ชิมเอา ขาน้ำนะครับ อันนี้เห็ดปวกตาบนะครับช่วงเบื้องลักษณะแล้วเบื้องขาเป็นไงครับ ขานี่ครับ ได้หลายแล้วเลย อันนี้คือส่วนขานะครับ แต่ว่าส่วนดอกมันถึงแม่งกิน ดอกก็ยังใส่ได้ครับ ครับผมตอนนี้ก็เดินทางลงมาจากภูกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเมื่อนี้มาสรุปคลิปอยู่บ้านนะครับผม บางคลิปก็สรุปอยู่ตีนภูอยู่ทั้งภูนะครับอยู่ทางลงแน่ แต่เมื่อนี้นะครับมาสรุปอยู่บ้านนะครับ กับการหาอยู่หากินในเช้านี้เมื่อนี้นะครับ ขึ้นภูแต่เช้า ขึ้นโคกแต่เช้านะครับ ขึ้นประมาณเกือบหกโมงเช้านะครับขึ้นไป ก็พอเฮ็ดอยู่นะครับพอไปเรื่อยๆก็ได้เฮ็ดได้พออยู่พอกินอยู่นะครับบ่ว่าจะเป็น เห็ดละโงกขาวนะครับนี่ดอกงามเลยหลายดอกอยู่นะครับ ละโงกเหลืองก็ได้ครับ ก็มีเทิงดอกบานเทิงดอกตูมนะครับผม ก็ถือว่ามื้อนี้ได้หลายเติบนะครับแต่พออยู่พอกิน กับการหาอยู่หากินนะครับพอได้เฮ็ดกับข้าว หรือว่าถ้ามัน ได้หลายอีหลีนะครับก็สามารถจำหน่ายขายแจกได้นะครับหรือว่าแจกพี่แจกน้อง หรือจะ เฮ็ด ใส่ซองฟรีซไว้นะครับเอาไว้ได้กินโดนๆก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีเห็ดปวกนะครับดอกนึงนี่อันนี้ส่วนขานะครับ ขาบักแง่เลยครับ เห็ดปวกตาบนะครับ นี่ดอกมัน แล้วก็มีเห็ดขอนขาวอันดอกกีน้อยๆนะครับ เนี่ยอยู่มันจากสองขอนนะครับผมแต่ว่ากะ ไม่ได้ถ่ายตอนคลิปครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสุภุสุขคนครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุกไลค์นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้พี่น้องสุภุสุขคน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเงินทองเตียตรงเตียทาไปแล้วสวัสดีครับ